วัยรุ่นก่อ
วัยรุ่นนะ บ้านกับยายอะไรอยู่ใกล้ๆบ้านยายนะ
มันบ่
นะ
ได้เบิ่งกระติกใจดิ
ไม่ได้
โอ้ได้พอกินพอย่างโอ้ได้แต่หางแดงหลายจัง
มันจะหางแดงมีแต่หางแดงนะตัวหางแดงตัวใหญ่อะ
เออ ปลาหางแดงหลายจัง
เมื่อนั้นหางแดงตัวใหญ่หรือเมื่อนั้นน่ะเมื่อนี้ปลาหางแดงไม่ใหญ่อะ
เออ เอาละดีกว่าบ่ได้นะ
อืม
ย้ายขันเบ็ดก้อนยันเหยียบขันเบ็ดใหญ่
โอ้คันเบ็ดไปติดอยู่หันเอาคันเบ็ดยายหันกันนะมาติดกับคันเบ็ดยาวนะ
<laughs> ย่านหามาคืนบ่ได้
เออ อันยายหันว่าโอ้ยจัดอันนั้นคันเบ็ดยาวไปแต่จะตัดทิ่มแล้วก็บ่มุ่งอันนี้ซ่อนเอาน้ำเราเนาะเราติดอยู่ใกล้เรา
ครับ
มาหันเมื่อใดก็ประมาณดอกมาคือมือป่าบ่กินมือป่ากินแล้ว มื้อนั่นน่ะเป็นแต่มันเพราะว่า
แป๊บเดียวดึงแป๊บเดียวดึงบ่
เออ อืมโตใหญ่อีกซ้ำ
ครับ
ป่าหลุดก็โตห้าวใดเนี่ย
เอาเงี้ยอย่างเนี้ยเงี้ยกุญแจติ
เนี่ยกุ้งแก่มัน เมื่อนั้นมาได้ท่านเอาไปเอาหันลองเบิ่งได้อยากได้ปลาหลุดก็ท่านปลาหลุดก็บ่หันดอกว่า
อืม ปลารถยังบ่ค่อยหันเถอะช่วงนี้ แต่มันก็กินเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นล่ะ
อืมนี่มันโดดไหลเนี่ย มันโดดไหล ตัวที่หันตัวที่เงียบตัวที่หัน
นี่มานี่แล้ว เนี่ยโอ้ยตกปลา
ตัว เออ ตัวบ่ยัง เดี๋ยวนะ
หลุดแล้วติ
หลุดละ มีแต่ตัวรุ่นนี้น่ะรุ่นนี้ป่าบ่เป็นแต่มันเด้อป่าตัวบ่ยัง
เออ
ดีก็บ่ได้น่ะ
ดีก็บ่ได้
อืม
อย่าติเหอะ
โอ้ยตัวใหญ่ก็บ่มากินให้ทานนี่เนาะแบบแบบว่าอันจังเขาว่านะ
<laughs> มือ มือบ่ได้มันก็บ่ได้
อันจังเขาว่านะเนาะดึงขึ้นกันที่บ่ไหววะนะโอ้ยแต่ไหนอยากพ่อหลายเนาะซั่นเนาะ
เอาละได้สั่งใดก็เอานะ ได้มาแล้วเฮ็ดสั่งใด
ปลากินดีจ้าบ
โอ้ถ้าได้ตัวใหญ่แล้วเต็มแล้วเนาะ
่ อืม น่ะ
นี่มันได้ตัวน้อย
ตั้งแต่ท่านั่นน่ะมานะท่านั่นน่ะคือปกติเมื่อนั้นมันมีแต่ตัวน้อยเมื่อนี้
อืม
ตัวน้อย
ครับ
มื้อนี้ป่าเป็นหยังตัวน้อยแค่ว่าซั่นดอกยกขึ้นมาก็เว้น ได้ปลาหลุดตัวเดียวมาท่าเนี่ย
อืม ได้พอสิบตัวแล้วติ
หมดแล้วได้ปลาหลุดตัวเดียวนะ
นะ
อืม
ยังบ่แม่นยามมัน
มันก็ไม่ยามมันอีหลีในจะน้อยอ่ะ
พุ่นน่ะออกพรรษา
อืม
ผมก็เฮ็ดเป็ดไว้แล้วนะ ออกล่าปลารดแล้วที่นะ
ได้ปลาหลุดแล้วเขาก็ป้าเขากันเจนเนาะ
<laughs>
นี่ก็ได้คือกันแต่ป้าเขากันเจนนะหันดีจังไปปีนั่นแล้วโอ้ ได้ปลาหลุด เอาเบ็ดอันบ่ได้บ่รู้จักเบ็ดก็ได้เอาเบ็ดดวงใหญ่ก็ได้อันนั้น
ช่วงใดปักห้วยขอนแก่นนะ
ช่วงมันไม่ที่คล้ายๆใกล้ที่ปวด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 อย่างเด่นอ่ะอันนั้นเคยไปนะ
นะ
อืม
บ่บ่อันช่วง ไปติกเนี่ย
โอ้ไปติดนะ
ครับ
อันนี้เดี๋ยวนี้มันติดได้บ่ล่ะ เขาก็ติดกันอยู่เรื่อยๆอยู่นะ ตอนเขาสนใจนะแต่เขาว่ามันบ่มีค่าดีกันแล้วว่า
เนอะ
มันค่าบ่มีแค่ ได้ยินแต่พวกอันที่เสียนเขาเลาะอยู่นะเลาะซุมือน่ะ
อืม
เขาว่านะ
ถ้ามันเป็นท่าสังใดท่ามันสั่นหรือสังใด
ค่ามันแบบว่าบ่ค่อยมีค่าดีนะค่าไห่ค่ามันเขาจองให้นะ เป็นเขา
อืม
ติดเบ็ดอาหารนะป่าอันนั้น ติดเงี้ยมือนะ
ครับ
อืมเขาก็ไปติดค่าเขาก็บ่ได้นะเขาบอกว่ามันขี้ห้าค่าเขา ค่ามันห้องเขาไปกันพุ่นเด้เพราะแต่หน่วงมันแฮดเข้ากัน ในบ้าน ต้นไก่หลายทั่วไปหนองมันแฮดนั่นคลองยาง
ของหยัง
อืมคลองยางหนองมันแฮดปะทางไซย้อนไปปะ
ถึงลานบ้าบ่
อืมอืม ไปเนี่ย นำชมทานไปนะไปใส่
คันมันไปแล้วมันได้มันก็คุ้มน่ะเนาะ
ใส่โยน
คัน คันไปแล้วมันบ่ได้นี่ติ
เขาก็ได้กันแต่ละเมื่อนั่นก็ว่าได้เต็มกระสินเส้นพวกยายห้อยเขาไปกันนะเมื่อวานนี่เขาก็ไปเมื่อก่อนนี่เขาก็ไป
เหรอ อืม
ไปหนองแค่จะพูดได้ก็ได้เนี่ย
ครับ
อืม
บ่ได้ก็บ่ได้
อืม ก็ว่าถ้าติดในในห้อยก็ตัวง่ายได้ท่านติดกลางงาก็ตัวน้อยได้ท่านว่า
เฮ้ย
ไม่กินไปท่านเถอะ สงสัยแม่บอกเก่งแล้วว่าถ้าได้ติด ท่าน เขาติดเบ็ดเก่ง เขาได้ ได้ดีมายังแบบ
ที่ว่าอั่นเพิ่น มักพาแม่เพิ่นมาก่อ
เออขนาดแม่นน่ะ บ้านอยู่ข้างเปกันบ้านยายน่ะ
เด้อ
อืม พาแม่มานะกันมือเดี๋ยวพาแม่มาเราบ่ได้ป่านะ
<laughs>
อืม จะพาเลาะนะ บ้านติดกันอืม
แม่พาเลาะติ
ติดกับบ้านยายเนี่ยแต่เขาติดเบ็ดแก้วอืมเขาเสียนเขามาซุมือซุมือไหนตะเวนเที่ยงก็มาตะเวนหันก็มานะ
ครับ อันนั้นนั่นเพิ่นก็ว่ามาเที่ยง
อืม ได้อีกนะท่าน อันยายมันก็มันเสียนน้ำเขาเป็นไหน โดนโดนมาสองมือสามมือกันมาแล้วก็มือนึงแล้วก็สองมือสามมือจังมา
ครับ
ปีนี้มาแต่เที่ยเนี่ยสี่เที่ยห้าเที่ยแล้วเนี่ยปีนี้แต่เขามาซุมือเขานะ ก็บาจากมือเนี่ยเขาว่าเขาไปรับจ้างมาไปเมื่อเช้ามาไปปลูกผัก ตอน
อืม
สี่โมงห้าโมงเขาก็มาเที่ยงเขาก็มาเนี่ยมาคนเดียวนะ
ครับ
ถ้าเขาให้เอาให้กินนะเราอยากมาติดเองเขาให้นะโอ้จะเอาให้เถอะสนุกว่าเราช่วยให้ได้เต็ละโตสนุกว่าเนี้ย ก็เอาต่างเด้สนุกว่าเขานะ คือเขา
ได้หลายๆก็กินบ่ทัน
กินไปทันนะ ช่วยให้ได้เต็ละโตสนุกว่านะกินใจสนุกว่านะเอาต่างเด้สนุก ว่าเขา ก็เลยมาติดเอง เด้ โอ้
อืม
มันกินยาไปถึงแน่ ไม่ไหวเดี๋ยวกินกินไปเนี่ยเยี่ยนหลาย
โอ้ยกลับกันแล้วลังกลับกันแล้ววะ
ป่าบ่กิน ที่ถึง ตั้งใจกินได้
ครับ กลับแล้วติ
เอามากับผู้ใดเฮ้ย
โอ้
ได้หมดแล้วเนี่ยมัน เอาได้ป่าจากโตได้ป่าหลดตัวนึงไว้นะ แต่พ่อมาเมื่อนี่มาเป็นสามี
สามีก็มา
อืม
เริ่มลังกลับกันได้แล้วนะเนาะ
กลับกันด้วยเนาะเพราะป่าบ่กิน
สิเสียสิสี่โมงแล้วเดี๋ยวนี้
อืมป่าบ่กินก็กลับกัน บางคนก็ว่าป่ากินมื้อแลงจัง
สูตรนี้ละ
ได้ยินแต่พูดนะแม่บอกเก่งกันที่ว่าเต็มกระติกนะ ว่านะว่าป่ากินยำมื้อแลงว่านะ แล้วเมื่อน่ะเขาก็พ่อจะแจ้ง
มันแล้ว มันแล้วแต่ป่าสิเข้ายามใดหั้นนะ
มาแล้วหลังเที่ยกันนะตกเอากันบ่ทันแล้วนะ เจ็บเมียกันนี้บ่ทัน
อืม